หลักสูตรออนไลน์ การดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้น จำนวน สิบแปด ชั่วโมง ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมสูงอายุตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยมีประชากรผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละสิบของประชากรทั้งประเทศ และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยมีประชากรผู้สูงอายุมากกว่าร้อยละยี่สิบของประชากรทั้งประเทศ ดังนั้น การเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับสังคมสูงอายุจึงเป็นสิ่งจำเป็น ทั้งด้านการดูแลสุขภาพกาย สุขภาพใจ การจัดสวัสดิการและบริการ รวมทั้งที่อยู่อาศัยและสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม เพื่อส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้สูงอายุ ให้มีร่างกายที่แข็งแรง มีสุขภาพจิตที่ดี ป้องกันโรคเรื้อรัง และยืดระยะเวลาการเข้าสู่ภาวะพึ่งพิงให้ช้าที่สุด ดังนั้น เพื่อให้การเตรียมความพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงดังกล่าว กรมกิจการผู้สูงอายุ จึงจัดทำหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้นจำนวน สิบแปด ชั่วโมงขึ้น เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ให้แก่บุคคลทั่วไปที่สนใจ รวมทั้งเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้น ให้กับผู้ดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว อาสาสมัคร หรือผู้ที่สนใจ ให้เข้าถึงได้สะดวกรวดเร็วยิ่งขึ้น ทำให้ได้รับทักษะความรู้ ความเข้าใจตามมาตรฐานหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้น จำนวน สิบแปด ชั่วโมง อย่างมีคุณภาพ ตรงตามมาตรฐาน ส่งผลให้ผู้สูงอายุมีคุณภาพชีวิตที่ดีต่อไป หลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้นจำนวน สิบแปด ชั่วโมง ประกอบด้วยเนื้อหา หก หมวดคือ หนึ่ง ความรู้ทั่วไปของผู้สูงอายุ สอง การส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ สาม ทักษะพื้นฐานในการดูแลผู้สูงอายุ สี่ การปฐมพยาบาลและการส่งต่อ ห้า โรคที่พบบ่อยและกลุ่มอาการผู้สูงอายุ และ หก เรื่องเกี่ยวกับผู้ดูแล การเข้าใช้งานเว็บไซต์ การเข้าใช้งานเว็บไซต์ เริ่มจากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต และพิมพ์คำว่า เอช ที ที พี เอส สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยเอลเดอร์ลี่แคร์ ดอท โอ อาร์ จี จากนั้นจะพบกับหน้าจอหลักของระบบดังภาพ ขั้นตอนต่อมาให้กรอกข้อมูลสมัครสมาชิก ซึ่งต้องกรอก สาม ส่วนดังนี้ หนึ่ง กรอกข้อมูลสมัครสมาชิก โดยให้พิมพ์อีเมล address ที่ใช้งานจริง ซึ่งระบบจะเก็บอีเมลไว้สำหรับส่งข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องไปให้ จากนั้นให้ตั้งรหัสผ่านสำหรับเข้าใช้เว็บไซต์ โดยสามารถตั้งเป็นตัวเลข ศูนย์ถึงเก้า และตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z จากนั้นให้พิมพ์รหัสผ่านซ้ำอีกครั้งลงในช่องที่เขียนว่า ยืนยันรหัสผ่านแล้วกดถัดไป สอง กรอกข้อมูลส่วนตัว เช่น ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด ระดับการศึกษา เบอร์โทร และอื่นๆ ในกรณีที่กรอกไม่ครบในช่องที่จำเป็นต้องกรอก ระบบจะให้กลับไปกรอกใหม่จนครบ สาม กรอกข้อมูลการทำงาน เช่น อาชีพ หน่วยงาน และให้เลือกกลุ่มการเรียน ในกรณีที่กรอกไม่ครบในช่องที่จำเป็นต้องกรอก ระบบจะให้กลับไปกรอกใหม่จนครบ หลังจากสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปใช้งานในระบบได้ โดยวิธีแรก ให้พิมพ์อีเมล และรหัสผ่าน จากนั้นคลิกเข้าสู่ระบบ สอง เข้าสู่ระบบด้วย Facebook และ สาม เข้าสู่ระบบด้วย ไลน์ โดยเชื่อมโยงกับอีเมลที่สมัครไว้ครั้งแรก วิธีการเรียนรู้ในหลักสูตรออนไลน์ เรื่องการดูแลผู้สูงอายุขั้นเบื้องต้นจำนวน สิบแปด ชั่วโมงนั้น จะเรียนทางออนไลน์ผ่านหลักสูตร Elderly Care e-Learning ที่มีรูปแบบการนำเสนอที่หลากหลาย เพื่อให้เกิดความเข้าใจเนื้อหา สถานการณ์ และวิธีการปฏิบัติที่สอดคล้องและเหมาะสม ทั้งนี้ ผู้สนใจสามารถเรียนรู้ได้ตามหัวข้อที่กำหนดไว้ และจะมีการประเมินผล โดยผู้ที่มีคะแนนระดับผ่านการเรียนรู้ จะได้รับใบประกาศนียบัตร รับรองการผ่านหลักสูตรให้ด้วยนะครับ